กว่า สี่ ปี เจ็ด เดือนกับอีก ยี่สิบหก วัน ที่ผู้เป็นแม่อย่างมณีทองชุม ต้องเฝ้าตามหาน้องจีจี้ ลูกสาวที่ถูกลักพาตัวไปบริเวณปั๊มน้ำมันภายในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ด้วยวัยเพียง เก้า ขวบ ทั้งวิธีการขับรถตระเวนตามหาตามสถานที่ต่างๆ การติดป้ายประกาศและออกรายการโทรทัศน์ แต่ก็ยังไม่พบลูกน้อย จากสถิติในหนึ่งปีมีเด็กประมาณ ห้าร้อย คนที่สูญหายและครอบครัวกำลังตามหา เพียงร้อยละ แปดสิบ เท่านั้นที่สามารถตามกลับมาสู่อ้อมกอดของผู้ปกครองได้ ขณะที่อีกร้อยละยี่สิบยังไม่ทราบชะตากรรม หนึ่งในนั้นคือน้องจีจี้ ดังนั้นมูลนิธิกระจกเงาและหน่วยงานเอกชนจึงได้คิดค้นแอปพลิเคชันไทยมิสซิ่งเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยค้นหาคนหายให้พบเร็วขึ้น โดยให้คนในสังคมได้มีส่วนร่วม ซึ่งมณีเชื่อว่าแอปพลิเคชันไทยมิสซิ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่ทำให้การรอคอยการกลับมาของลูกน้อยสิ้นสุดลง
โอ้เสียใจสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเรา คือตอนนั้นอะที่น้องหายคือเราไปขอความช่วยเหลือ แล้วเราไม่ได้รับความช่วยเหลือเขาก็บอกเขาก็ยืนยันว่าเด็กไปเที่ยวเด็กหายไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็หลังจากนั้นมาก็ ก็ดีหน่อยก็คือทางมูลนิธิกระจกเงาประสานงานเข้าไปช่วยประกาศติดแผ่นป้ายอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยคิดว่าจะมีบริษัท ที่ คือเข้ามาทำ ช่วยเราแบบนี้คือช่วย ตามหาเด็กหายอะไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ แล้วจู่ๆคือมาแบบ คือดีใจค่ะและอีกอย่างหนึ่งอาจ เด็กอาจจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น
ไทยมิสซิ่งเป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดที่ช่วยค้นหาและติดตามคนหายแบบออนไลน์ สามารถโหลดใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS โดยจะรวบรวมข้อมูลของผู้สูญหาย ทั้งชื่ออายุ รูปภาพ วันที่สถานที่ และลักษณะการแต่งกายของผู้สูญหายในวันที่หายตัวไปด้วย การใช้งานแอปพลิเคชันนี้ก็ใช้ง่ายๆค่ะ ซึ่งหากเราพบบุคคลที่มีหน้าตาคล้ายบุคคลที่สูญหายที่แอปพลิเคชันนี้แจ้งเตือนนะคะ ก็สามารถกดไปที่รูปค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการแจ้งเบาะแสค่ะ แล้วก็เราจะสามารถถ่ายรูปบุคคลที่เราพบนะคะ พร้อมกับระบุข้อมูลแล้วก็พิกัดจุดค่ะ ก่อนทำการส่งข้อมูลแจ้งเบาะแสไปที่มูลนิธิกระจกเงาต่อไปค่ะ นอกจากผู้ใช้แอปพลิเคชันจะสามารถตั้งค่าเลือกติดตามผู้สูญหาย โดยจำแนกเป็นอายุเพศ อำเภอและจังหวัดได้แล้ว ยังสามารถใช้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งข้อมูลเพื่อตามหาคนในครอบครัว หากเกิดกรณีพลัดหลงได้อีกด้วย ซึ่งหลังรับแจ้งมูลนิธิกระจกเงาจะประสานตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ก่อนหน้านี้เนี่ยการตามหาเด็กหายเนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของตำรวจ เป็นเรื่องของมูลนิธิ เป็นเรื่องของเอ่อคนในสังคมบางส่วน แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่คนจะต้องมีส่วนร่วมร่วมกันนะครับ ประวัติศาสตร์ในการตามหาเด็กหายหลายกรณีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากการที่คนในสังคมแจ้งเบาะแสเข้ามานะครับ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นที่รวบรวมข้อมูลของเด็กและของคนที่สูญหาย ไม่ว่าจะหายไปนานแค่ไหนเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ในนี้นะมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตัวแล้วก็รู้ว่ามีปัญหาเด็กหาย มีปัญหาคนหายอยู่จริง แล้วก็จะร่วมกันมาเป็นส่วนหนึ่งในการตามหาเด็กหาย
ไทยมิสซิ่งเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน นอกจากจะทำให้คนในสังคมมีเครื่องมือติดตามคนสูญหายที่นับวันปัญหาจะทวีความรุนแรงมากขึ้นแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยต่อความหวังของมณีที่จะพบน้องจีจี้อีกครั้ง เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพรัตนาพรทานน้ำ ไบรท์นิวส์รายงาน